สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปู่ดำนำโชคนะครับเนาะ ตอนนี้ก็นี่ โบสถ์ของปู่ดำกำลังจะแล้วเสร็จนะครับเนาะสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ ล้อมรอบโบสถ์เนาะ อยู่เขื่อนลำปาวนะครับเนาะ สะพานล้อมรอบโบสถ์หลังคาเพิ่นกำลัง ซ่อมแซมนะครับเนาะบูรณะ หลังคาโบสถ์ นะครับเนาะน้ำก็ท่วมคือเก่าครับ น้ำยังไม่ลดเลยนะครับ จะน้ำสูงพอสมควรนะครับนะ นี่ครับ แอดไทยชมนะครับเนาะ เก็บ บิดหน้าต่างโบสถ์นะครับเนาะเห็นบ่ครับน้ำนะ รอบๆนะครับเนาะนี่ผักตบ นี่หางเขื่อนลำปาวนะครับ บูรณะซ่อมแซมนะครับเนาะผลเก็บถึง เก็บวิดหน้าต่างนะครับเนาะน้ำเนาะ แล้วเสร็จก็จะได้ แอดก็จะได้พาชมอีกรอบนึงตอนนี้ก็ชมตอนน้ำท่วมไปก่อนนะครับเนาะ ก็ฝาก ให้ FC พุ่นนะครับน้ำสุดยอดบ่ครับ เป็นโบสถ์เก่านะครับเนาะโบสถ์เก่า เพิ่นก็เป็นมรดกโลกไปแล้วนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็แอดก็สิได้พา ชมเที่ยว เวลาน้ำลดเนาะครับเนาะ ก็ สะพานก็เข้ามาไกลเติบอยู่ครับ กับโบสถ์เก่าหลังนี้ครับนี่บ้านปู่ดำนะครับเนาะ บ้านปู่ดำแสนสิรินาคราชนะครับ <coughs> สวยงามครับ ก็เฮ็ดบันไดลงไปอย่างงามพุ่นละครับ นั้นก็แอดมินเนาะแอดมินเนาะ ปลายฟ้านะครับเนาะ กำลัง ชมวิว แม่น้ำเปล่าอยู่ ก็บ่ทันเสร็จดีแล้วครับ เข้ามาแล้วเด้อพ่อใหม่เด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดจากทางช่องนะครับเนาะ แต่ประมาณนี้ครับ แม่น้ำก็กว้างอยู่นะครับพุ่น ฝั่งพุ่นกับภูข้าวนะครับ วัดฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็อยู่ทางอำเภอ ติดกับ อำเภอคำม่วงเนาะ อำเภอคำม่วง อยู่บ้านโพนเนาะครับนะ บ้านโพน โอ้ มี พ.ศ. โบสถ์พร้อมนะครับเนาะ มีทางหน้าโบสถ์เด้อครับ ฝั่งพุ่นก็สิเป็นติด มีทางหน้าย่างเข้าไป พ.ศ. โบสถ์ก็มีติดอยู่อันเก่าเลยนะครับ นะครับ แสดงว่าน้ำขึ้นคักครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวเติบอยู่นะครับเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดกำแพง แล้วปู่เพิ่น นี่เฮ็ดพญานาคเข้าทางเข้านี่แหละครับ ปู่ดำเพิ่นว่า เพิ่นพูดไว้นะครับเนาะ สวยงามบ่ครับ นี่ครับ สวยงาม แอดกำลังเดินออกมาจากในกาโบสถ์กลางน้ำนะครับเนาะ ทางหน้านี่ก็สิเป็น <coughs> ลานกว้างนะครับ ลานกว้างใหญ่ นี่ก็เข้าไปทางพุ้นก็เป็นบ้านอำคานะครับเนาะ บ้านอำคา บ้านอำคาครับ ลานกว้างหม่องจอดรถจอดลาแล้วไปครับ ลานกว้างขนาดเลยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับนะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยงาม อลังการครับ ปูนครับ ไปทางนั้นก็สิบ้านโนนศิลานะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมบ้านโนนศิลานะครับนะ ปูนครับ ปูน กว้าง แม่น้ำกว้าง ปูน โบสถ์อยู่ในปูนครับ ปูนแล้วครับ ยาวเติบอยู่ครับปูน ซูมเข้ามาใกล้ๆ มันครับ อ๋อ ระยะก็ไกลเติบครับ พอสมควรเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านปู่ขาวนะครับเด้อนี่บ้านปู่ขาวน้ำก็ท่วมเหมือนกันครับอีกโบสถ์หลังนึงอยู่บ้านปู่ขาวนี่ครับศาลปู่ขาวนะครับนะ พี่ชายปู่ดำไหมครับ ศาลปู่ขาว น้ำก็ท่วมทั้งหลังเลยนะครับน้ำท่วมเลย ใส่เรียคุณนะครับน้ำท่วมอยู่ฝั่งขวามือ ของแอดเนาะนี่ครับ ศาลปู่ขาวเนาะ รูปล้อด้วยกับปู่ขาวกับรูปล้อครับ ซึ่งน้ำกระท่วมพุ่นนะครับเห็นน้ำบ่ครับ เฟียติด ฐานเจ็บติดฐานเพิ่นเนาะครับเนาะ ที่ถมดินไว้เนาะพวกลูกศิษย์ลูกหาถมดินไว้ ก็เจ็บติด คันบ่ถมดินก็ท่วมเลยนะครับ สาธุเด้อปู่ขาวเอ้ยให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยๆเด้อมันหมานปังๆเด้อปู่เด้อดูแลลูกหลาน โอ้สบายพันงามเนาะ นี่ปู่ขาว พี่ชายปู่ดำแสนนาคราชนะครับเนาะ
ขึ้นใหม่เนาะก็บ่เบี้ยบ่เบี้ย
นี่ก็ซื้อเนาะน้องเอเนาะ ไปทำความสะอาดศาลให้ปู่ขาวเนาะ อยู่ที่กาฬสินธุ์
เอาตะกี้เพิ่นก็เสียบไอ้แมงลึงไอ้แมงลงกับปลาก็กินจังซี่แหมให้มันลึงหนอง
ไม่ถอดด้วยเหรอ
บ่ ท่วมก็ซอด ทำไมไม่แมงถูเนาะมันบ่ออก
บ้านเลขที่ก็ 2,500 นะครับนะ บ้านเลขที่ปู่เนาะ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคน ลุงป้าน้าอาทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ ทางใกล้ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกคอมเมนต์แหละครับ เอาคลิปนี้เนาะ แอดจะไว้ส่ำนี้ก่อน ไปคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม